มาอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยไม้ครั้งแล้วมาออกแล้ว ขณะนี้ กรณีเช็คดาวุธเป็นตัวนำตีเหวินเจียเป็นตัวที่สองกิติศักดิ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นทองคำขาว
พอละไม่เป็นไรที่
ที่ ป้ายสามขณะนี้ กิติ ขณะนี้เช็คดาวุธเป็นตัวนำตีเหวินเจียเป็นตัวที่สองทองคำขาวเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นกิตติศักดิ์จอมขวัญ
โอ้ตรงกันเลย
พรหมพิชิตที่โค้งป้าย10จะออกทางตรงขณะนี้ เช็คดาวุธยังเป็นตัวนำตีเหวินเจียเป็นตัวที่สองทองคำขาวเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นกิตติศักดิ์จอมขวัญ ขณะนี้ ทองคำขาวปาดเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับตีเหวิน ขณะนี้จอมขวัญผ่านนอกเข้ามาเป็นตัวนำแล้ว กิตติศักดิ์เป็นตัวที่สองพรหมพิชิตเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่5จอมขวัญหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 11.40 วินาที พรหมพิชิตหมายเลข5กชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 11.75 วินาที กิติศักดิ์หมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 12.14 วินาที